นั่นพี่หยุนเช่อ พี่หยุนเช่อมาแล้ว ว้าว หล่อมาก
หยุนเช่ออยู่ในขอบเขตเทวทัณฑ์ขั้นที่เก้าแล้วหรอ
ว้าว สมแล้วที่เป็นพี่หยุนเช่อ
ยาตัวไหนกันที่ไอ้หนูนั่นเอาให้ลูกข้ากิน
หยุนเช่อ ข้าไม่คาดว่าเจ้าจะฝ่าฟันอุปสรรคในเวลาอันสั้น
หยุนเช่อ แม้ว่าเจ้าได้ฝ่าฟันอุปสรรค เจ้ายังล้าหลังจวินเซ่เลย และนางมีความบาดหมางที่ลึกซึ้งกับเจ้า เจ้าต้องระวัง
เล่ยเอ๋อ สัญญากับอาจารย์สองอย่างก่อนสู้กับหยุนเช่อ
เชิญว่ามาท่านอาจารย์
อย่างแรก เจ้าต้องไม่ประมาทศัตรูของเจ้า
ได้เลย
อย่างที่สอง แค่เอาชนะเขา อย่าทำร้ายเขาด้วยเจตนา เริ่มการต่อสู้ได้ จวินซี่เลยเพิ่งปล่อยเจตจำนงดาบของนาง
ข้าหวังว่าหยุนเช่อจะ หยุนเช่อระวัง จวินซี่เล่ยคาดเดาไม่ได้
ข้าไม่ได้ฝันไปใช่ไหม จวินซี่เล่ยถูกหยุนเช่อโยนออกไป
ไอ้หนูนี่มักจะนำความประหลาดใจมาให้เสมอ ดาบดูเหมือนต่างไปจากก่อนหน้านี้มาก
ใช่แล้ว ดาบของเขาเกิดมาอย่างสมบูรณ์ จวินซี่เล่ยน่าจะประมาทเกี่ยวกับเรื่องนี้ และนางได้รับบาดเจ็บสาหัสจากการถูกโจมตี
มันคืออาณาเขตดาบไม่วอกแวก ระเบิดดาบเมื่อกี้ทำให้จวินซี่เล่ยเสียหน้า ดูเหมือนนางจะไม่ปล่อยให้หยุนเช่อรอดชีวิต
พี่หยุนเช่อ ตายซะ
มันคืออาณาเขตดาบไม่วอกแวก แม้แต่หลัวฉางเชิงก็ได้รับบาดเจ็บหลังถูกโจมตีโดยอาณาเขตดาบไม่วอกแวก
ข้าเกรงว่าแม้แต่จักรพรรดิเทพจะไม่กล้าคาดเดาอนาคตของเด็กคนนี้
ท่านพ่อ ท่านหมายความว่ายังไง ต่อให้หยุนเช่อเข้าใจการโจมตีของอาณาเขตดาบไม่วอกแวก พวกเขาก็ถูกผนึกอยู่ภายใน เขาจะชนะจริงๆหรอ
เจ้าลืมไปแล้ว หยุนเช่อเขา
เกิดอะไรขึ้น อาณาเขตดาบไม่วอกแวกถูกทำลายโดยชายจากอาณาจักรเบื้องล่างที่อยู่ในขอบเขตเทวทัณฑ์ขั้นที่เก้า
น้อย คนชั่วร้าย
ชั่วร้ายเหรอ เจ้าไม่คิดในตอนที่เจ้าทำร้ายฮั่วโพหยุนจนบาดเจ็บสาหัสด้วยดาบของเจ้า และทำให้เขาเสียหน้า โอ้ใช่สิ ก่อนหน้านี้เจ้าพูดว่าเปลวไฟอีกาทองคำร้ายข้า ดูเหมือนวิชาดาบของเจ้าแย่กว่าข้า
เจ้า
นั่นค่ายกลดาบดาวหาง จวินซี่เล่ยสูญเสียดาบของนาง ปรมาจารย์ดาบถือว่าดาบคือชีวิต มันดีกว่าที่จะเสียชีวิตของพวกเขาแทนที่จะเสียดาบ
ยอมแพ้ซะ หรือเจ้าสามารถทำให้ตัวเองหมดสติ มันจะทำให้เจ้าดูดีกว่านิดหน่อย โอ้ใช่สิ มีคำพูดที่อาจารย์สอนข้า และข้าไม่ถือสาที่จะสอนมันกับเจ้า คนที่เหยียดหยามคนอื่นจะถูกเหยียดหยามเสมอ อย่าคิดว่าเพราะเจ้าเป็นผู้หญิง แล้วข้าจะปราณีเจ้า หยุดนะหยุนเช่อ
ทำไม ยังไม่ยอมแพ้อีกหรอ อยากแพ้ยังอัปยศอดสูกว่านี้หรอ
ข้าจะแพ้เจ้าได้ยังไง มันเพราะว่า ดาบไร้นาม
หยุด เจ้าไม่อยากมีชีวิตแล้วหรอ หยุดนะ นี่คือคำสั่งของอาจารย์
ข้าไม่ฟังคำสั่งของอาจารย์ แต่ดาบจักรพรรดิไม่สามารถถูกเหยียดหยาม
วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี สาม จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube
ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ